ถือแท่งพี่น้องอยู่ไปกุไปก่อนโอ้ยอย่าบิน เก็บคู่ สองตัวจ้ะ นี่จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดียามค่ำคืนจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องไปหาไต่แมงจีนูนตามห้วยตามห้องแล้วจ้ะ ไต่ตามต้นกกผักอีทกจ้ะพี่น้องหรือผักหวานอีสานเนาะจ้ะไปลุ้นนำกันว่าสิได้สิมานสำไดจ้ะพี่น้องเดินทางสามคนจ้ะน้องสาวน้องเขยแล้วก็สาวฝนจ้ะไปเลยจ้า จ้าตัวแรกของเฮาจ้ะนี่พี่น้องอุปกรณ์เฮาประดิษฐ์มาตัดขวดเนาะจ้ะตัดปากขวด ใส่ถุงลงมาจ้ะนี่สาวฝนได้สองตัวเลยจ้ะพี่น้อง เอาจีนุ่นเลยจ้ะจีนุ่นน้ำต้นผักอีทกเนาะจ้ะเนาะ อืมซุกเข้าไปเลยจ้ะ เรียบร้อย
สองตัวจ้าพี่น้อง
โอ้เบิ่งใจพี่น้องหลายแห่งจ้ะ ว่าสาวฝนสิเอาได้จักตัว มันสิบินไปเบิดหรือบ่ลุ้นนำกันจ้า
เอาเลยจ้า
ตัวแรกตัวแรกว่า นี่นะพี่น้อง ครับ อุ้ยนั่นเห็นว่า
คุณจ้าทั้งในสองตัวสามตัว
เดี๋ยวสาวฝนเปลี่ยนทางก่อน สองตัวนี่ขาดไม่ได้จ้ะ นี่พี่น้อง นี่นะ เอา สองตัวนี้คือแดงอยู่นะคะ ได้เลยจ้ะนี่จ้ะพี่น้องปุ๊บ โอ้ นี่ตัวนึง พับ ดูสูงหลายก็จับเอาพี่น้อง
อยู่สูงหลายจังใด
เอาพิษ
โอ้ ย
อยู่ทำหลาย เอาพี่น้อง เรียบร้อย
ไปพี่น้องเมืองแน่จ้า
นี่จ้ะ
ได้หลายตัวแล้วจ้ะ
นี่ ตัวสูง นี่จ้ะปั๊บ นี่พี่น้อง ปั๊บ
คนอีกตัวหนึ่งจ้า
จ้ะพี่น้องอึ๊บ อืม นี่จ้ะพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ย
ไปซ้ำจ้า
สาวฝนบ่ทัน
จับเรื่อยๆจ้ะ
นี่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อย นี่จ้ะ นี่จ้ะ สองตัวจ้ะ จ้ะอีกตัวนึง ปั๊บ อุ้ย พี่น้อง สาวฝนนี่
จับเลยจ้า
ปั๊บ
อ่าเดี๋ยวสามตัวจ้าพี่น้อง พี่จ้าทางใต้ เป็นครูเลยจ้ะ เอาระยะไกลจ้า
แพ็คคู่จ้า เรียบร้อยสาวฝนเลย จ้ะ ปั๊บนี่พี่น้องจับเอาก็ได้
เห็นซ้ำจ้ะ
ใส่ใส่ อีกจ้ะอีก เรียบร้อย เด็ดสาวฝน โอ้บินแซวเลย
โอ้
จ้ะพี่น้องแพ็คคู่ เรียบร้อยเสร็จสาวฝนอีกแล้ว พี่น้อง ใส่วิชาตัวเบาปั๊บ
โอ้
เอ้า
ย
เหลือตัวเดียวพี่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  ตกลงมาอยู่นี่ พี่อีกจ้ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนี่จ้ะ
ต้นทางใต้เต็มเลยเนาะจ้ะ คุณน่ะจ้ะพี่น้องตาเป็นเหลี่ยมๆเลยจ้ะ
เที่ยงเที่ยง ป๊า หัวสั่นดึงๆเลยพี่น้องลงหวย จ้ะ ตึ๊บ โอ้มันตกลงมาปั๊บ ถือแท่งพี่น้องไปก่อนไปก่อนโอ้ยอย่าบิน ตัวอื่นบิน
โอ้ยบินแซวเลยจ้ะ นี่จ้าอยู่ทางใต้นี่
อืม
มีอีกบ่จ้า พี่จ้ะ
เฮ้ย มันบินเนี่ยกัน โอ้ยเดี๋ยวมันจับลงลงมาจับ นี่ นี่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  จ้ะพี่น้อง
โอ้บินหลายอยู่เนาะจ้ะ
จ้ะ จ้ะ นี่บินแซวเลยพี่น้อง โอ้ย สวยก็บ่สิ จ้ะพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาใส่แบบเขย่าลงมาจ้ะ สองก็อยู่นี่ อยู่ไก่แต่ล้านเลยพี่น้อง มันจะพี่น้องควบอันตราย กลางคืนจะซื้อจากคนอะไร นี่พี่น้อง ปั๊บเอาอีกสองตัวจ้า สามตัว สองสามตัว ปั๊บ ไปใส่ ปั๊บ ปั๊บ อีกตัวนึงพี่ ปั๊บ เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ หยุดหยุด สามจ้ะ ขากลับยังมันคือเก่าจ้ะพี่น้องปั๊บ ปั๊บ
มีอีกบ่จ้า
นี่จ้ะ จ้ะ อ๋อทำไม โอ้ย เอาได้จ้ะ ตัวนี้แม่นบ่
แม่นจ้ะ
บินมาไกลเฮาเลย พี่น้องเลยบ่แม่นเครือบ่แม่นหยังไอ้จ้ะงูงูลูกเสือกสองตัวเลยจ้ะเป็นครู จับคนจับแมงจีนูนทางใต้เพิ่นลงหัน
ฝุ่น
ปั๊บ ปั๊บอุ้ย ไปใส่ โอ้ยจับมือกล้อง
อืม ใช่จ้ะ
อ๋อ อุ้ยคนจับทันตัว ปั๊บ ท่านได้จับอยู่พี่น้องเป็นลนเลย คูปันจิลีดเลย จ้ะ ปั๊บ เอาตัวนี้อีกจ้ะ สองจ้ะ ตัวนึงพี่จ้ะ จุ๊บ
อยู่เทิงๆพุ่นจ้า
ใส่น้อพี่น้อง
อยู่ปลายใบไม้ทั้งพุ่น
ได้อยู่บ่ล่ะจ้ะ แม่นอยู่บ่
คนละตัว <laughs> นั่นเด้จ้าอยู่ข้างใต้นั่นเห็นอยู่นะ โอ้ย
ใส่อีกแล้วเนี่ย จ้าพี่น้องสาวฝนกับน้องเคยจ้ะคนละถุง ได้เป็นร้อยกว่าโตเหมือนได้จ้ะนี่สาวฝนจะเอาใส่ถุงพะเยงจ้ะ เอาออกจาก ปากขวดเท่าไหร่จ้ะ โอ้ได้หลายอยู่เลยพี่น้อง ตำได้หลาย คนหลายแก้วอยู่จ้ะนี่ โอ้ยนี่จ้ะ ร้อยสองร้อยนะจ้ะพี่น้องคือว่าได้หลายอยู่จ้ะมานแห้งมานี่ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้องถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิหาอยู่หากินยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนก็ตัวกลับบ้านกันจ้า สวัสดีจ้า